See you again.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากลับมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนามิชุดเจ้าสาวนะครับผมก็ คลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวเป็นซันจิชุดแต่งงานไปใช่ป่ะแล้วก็ไอ้เจ้านาคุโน่ไอ้พอนาคุโน่เนี่ยมันทัก Facebook ผมมาครับประมาณว่าอ๋อพี่ครับนามิชุดแต่งงานผมมาเลเวล80แล้วครับพี่เอารีวิวเอา ID ผมไปรีวิวไหมครับอะไรอย่างงี้ผมก็เลยตอบตกลงน้องมันมาต้องขอบคุณน้องมันมากๆเลยนะครับซึ่ง ID น้องเนี่ยมันมีไอ้ลูฟี่รอด้วยนะเวล85เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้ากันแล้วกันคลิปนี้เป็นนามิชุดเจ้าสาวไปก่อนนะฮะขอบคุณน้องจริงๆนะครับผมไอ้น้องนาคุโน่เนี่ยอย่าลืมไปกด Subscribe ให้มันเป็นกำลังใจให้มันหน่อยก็แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับตัวนามิสักนิดนึงว่ามันเอามาจากไหนนะครับว่าตัวมันเผื่อบางคนไม่รู้ไงเพราะว่ามันไม่อยู่ในกาชานะครับตัวนี้มันจะอยู่ในร้าน Exchange แล้วก็อยู่ในโซนของโคล่านะครับ กดเข้ามานะครับก็คือจะใช้โคล่าตรงนี้นะครับเอามาแลกเศษนามิเอานะครับแล้วก็ถามอีกคำเบ็ดนึงนะครับว่า โคล่าเอามาจากไหนก็คือได้จากการสุ่มกาชานั่นเองนะครับผมสุ่มกาชาได้ตัวละครที่เราเลเวล100ขึ้นไปแล้วอย่างลูฟี่2ดาวเงี้ยผมเลเวล100ไปแล้วแล้วผมสุ่มกาชาได้เนี่ยมันจะไม่ drop เป็นเศษตัวละครนะครับมันจะ drop เป็นโคล่ามาให้แทนประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับไปทางนั้นเราเข้าสู่โหมดการรีวิวกันดีกว่าผมนะนามิชุดเจ้าสาวตัวนี้นะครับมาในรูปแบบของสายหมัดสีน้ำเงินนะฮะ status ก็ค่อนข้างด้อยมากๆครับผมเรื่อง HP หรือว่า Attack แล้วก็ Defense ต่างๆในเลเวล80นะครับผมพวกตัวละครใหม่ๆมันก็จะเยอะกว่านี้เนาะเพราะตัวนี้มันเก่ามากๆแล้วนะครับ เหรียญที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นเหรียญลูฟี่นะฮะก็ตัวละครตัวนี้มันอิสระมากๆผมจะใช้เหรียญอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแต่ว่าผมจะใช้เป็นเหรียญลูฟี่ก็แล้วกันนะครับส่วน boost แน่นอนครับผมต้องอัพให้1ขึ้นเด็ดขาดครับอันนี้ต้องอัพให้ขึ้นจริงๆนะเพราะว่าอัพ boost 1แล้วมันได้ crit damage สำหรับสาย attack นะครับที่เล่นกันก็น่าจะเข้าใจกันดีนะฮะนี่คือ status เบื้องต้นของเขานะครับผมไปดูที่ skill กันดีกว่าครับผม skill แรกนะครับ เป็น Cyclone Tempo นะครับ Cyclone Tempo อะไรประมาณนี้นะเวลาเขาพูดนะ <laughs> สำเนียงกูเป็นอะไรวะก็จะเป็นท่าระยะกลางนะครับสร้าง damage 566 แล้วก็ติด knockback ด้วย cooldown 22 วินาทีนะครับผมส่วน ท่าที่ 2 ก็จะเป็นท่าอันนี้มันน่าจะไอ้ท่าแรกน่าจะคล้ายๆกับนามิ3ดาวนะนามิอาราบัตต้า3ดาวนะครับส่วนท่านี้ครับผมเป็นท่าที่รุนแรงมาก skill ที่2ครับจะสร้าง damage 754นะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสติดช็อคนะครับก็คือติดสายฟ้า 100% เป็นเวลา 5 วินาทีนะฮะแล้วก็ทุกๆวิ จะมี damage 100 damage ต่อวินะครับตลอด 5 วิอะเนาะแล้วก็จะมีลบ speed ศัตรูด้วย 10% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับ cooldown 59 วินาทีนะครับ ทีม boost ก็ buff attack ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเราเนาะเวลา boost ติดนะฮะ มาดูที่ passive skill ของเขาดีกว่าครับผม ก็ passive skill ครับผมอ่านอันล่างก่อนดีกว่า อันล่างดีกว่า อันนี้น่าสนใจมากก็คือ เมื่อเราทำสถานะช็อคหรือว่าทำสายฟ้าคือใช้ท่า2นะครับผมหรือตีธรรมดาก็มีโอกาสติดเหมือนกันนะอ่ะ ก็คือเราทำสถานะช็อคใส่ตัวของฝั่งศัตรูเนี่ย1คนนะครับผมก็จะรีเลือดให้ 15%นะครับถ้าเกิดใช้ท่า2ดีๆโดน 4 คนนี้ก็รีเลือดแบบมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็อันที่ 2 ที่เขาให้มาจาก passive skill ของเขาก็คือ เมื่อเราทำการ dodge นะครับหรือว่าทำการกดหลบนั่นแหละ1ครั้งก็จะมีโอกาส 100%ในการ boost speed ให้ตัวเอง 10%เป็นเวลา 20 วินาทีไม่สามารถ stack ได้ครับคือ dodge ไป100ทีก็ได้แค่ 10%นะครับตามนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูนะครับจะมีโอกาส 5%ที่ทำให้ศัตรูติดสถานะช็อกนะฮะระยะสั้นนะครับผมก็จะเอามา combo กับ passive เด้งเลือดได้เนาะแล้วก็อันนี้จะซ้ำซ้อนนิดนึงนะก็คือ เมื่อเราอยู่ในธงของตัวเองนะครับก็จะ increase damage ให้กับ character ก็คือเป็นตัวของเราเนี่ยเป็น character type long range นะครับผม normal attack ก็คือจะตีแรงเฉพาะน่าจะเป็นเฉพาะแบบท่าตีธรรมดานะผม ถ้าเกิดเป็นตัวเรานะ ก็คือเป็นตัวนามิเนี่ยตัวนามิจะพิเศษกว่าตัวคนอื่นนิดนึงนะครับ ก็คือยืนอยู่ธงตัวเองปั๊บได้ damage 40%แต่ damage 40%ที่เราได้เนี่ยจับได้จากการตีธรรมดาเท่านั้น ประมาณนี้ผมจะได้ไม่งงนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะก็คือ เมื่อศัตรูโจมตีเราจะมีโอกาส 3%ที่จะติด stun จากเราไปนะครับระยะสั้นนะฮะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครนามิครับอ่านไปแล้วก็ค่อนข้างอิสระนะเพราะมันมีเกี่ยวกับเรื่อง dodge มานะผมทำให้เรามันวิ่งทำให้ตัวเราวิ่งเร็วขึ้นนะ จะทำอะไรก็ทำได้นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่านามิชุดเจ้าสาวนั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผม มาครับผมจับคู่ติดไปที่เรียบร้อยนะครับ ตาแรกเราได้ด่านรัมไอซ์แลนด์นะครับโอเคก็ ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับผมก็คือท่านผู้ชมน่าจะ เห็นตัวขวาคือเจ้าเอสตัวนี้แล้วใช่ไหมครับก็คือID ของน้องเนี่ยมันมีอยู่เลเวล 90 เลยนะครับแต่ว่าผมคงจะไม่ได้รีวิวนะไอ้เจ้าเอสตัวนี้กับคูซันเขียวเนี่ยสองตัวนี้ผมไม่ทำแน่นอนเพราะว่าเวลาผมอัดคลิปแล้วเล่นใน 2 ตัวเนี้ยคือ frame rate มันจะ drop แบบหนักมากๆนะผมต่ำกว่า 30 นะครับมันทำให้ดูน่ารำคาญมากครับผมก็เลือกที่จะไม่ทำ2ตัวนี้นะถ้าเกิดใครรออยู่ด้วย ใครรอดูอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็ให้ไปติดตามช่อง นาคุโน่กับ 10x เอานะครับเพราะ2ช่องนี้น่าจะทำแน่นอนนะไอ้2ตัวนี้ก็รอไปติดตามชมเอาก็แล้วกันนะครับ โอเคมาเราเข้าเรื่องเกี่ยวกับตัวละครนามิกันดีกว่าครับผม มาดูซิว่าตัวของเขานั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหนเป็นตัวโคล่าที่เก่ามากๆนะครับผมมาก่อนน่าจะมาก่อนทรงเยคิงนะ ตรงนี้จะเข้ามาก่อนครับ โอเคไหมหลังจากที่เราทำการหลบไปแล้วเนี่ย ก็จะได้ boost speed ขึ้นมานะครับ ตามนี้เห็นไหมยอดโอ้ เดี๋ยวนะ โอเคผมขอใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน เป็นตัวที่เก่ามากๆแล้วก็ stat มันอะไรต่างๆคือมันความเก่าอ่ะทุกคนเข้าใจไหมความเก่ามันก็เท่ากับกากนะครับ เดี๋ยวขอใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะครับ เรียบร้อยหัวแตกหัวแตกงงจานงง <laughs> ก็มาดิครับแหมเข้าซีโซไม่ได้นะครับเนี่ยส่วนเทคนิคการเล่นตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็ให้เป็นอิสระไปเลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเล่นนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครเอามาเล่นแล้วหรอมั้ง <laughs> นะคงจะไม่มีใครหยิบตัวนี้มาเล่นแล้วคิดว่า ดูดิโดนต่อยมาละ 2,000 นะพระเจ้า โอ้โห <laughs> นี่เวล80เลือด 15,000 มันเคาน์เตอร์ทีเดียวเกือบตายโอ้ยตายเถิดให้กูตายเถอะ <laughs> โอเคเป็นไงเห็นถึงความแบบว่างี่เง่าของมันหรือยังครับ <laughs> เลือด 15,000 จริงๆผมไม่แนะนำให้เล่นแล้วนะตัวนี้คือผมมาทำให้ดูเฉยๆครับเห็นว่ามีคนเคยอยากดูเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยโอ้โหได้โปรเฮสอดแล้วโปรเฮสอดนี่กูได้แล้วกูได้แล้ว <laughs> ตีเข้าไป มาดิมาดิลุงมาดิลุงโอ้ยเอาทำไมเขาตีผมเขาที่10เองวะ กูไปแล้ว อย่ามายุ่งอย่ายุ่งไปก็ได้โธ่ไม่ฆ่าก็ได้เก็บธงดีกว่า โอเคเดี๋ยวเกมมันตามอยู่เดี๋ยวขอเก็บธงก่อนนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ โอเคช่วยหน่อยครับช่วยขบวนหน่อยครับ คลิปนี้อาจจะแบบงงงงวยๆแล้วก็แบบไม่ค่อยหาเท่าไหร่ทุกคนเพราะผมต้องใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะอย่างที่บอกเพราะว่าตัวแม่งกากจริง อันนี้ผมขอพูดเลยว่าตัวมันกากไปแล้วนะครับไอโอนามิเก่งกว่าอีกนะจริงๆอ่ะ อุ๊ยไอ้นั่นมาแล้ว เดี๋ยวใน minimap เหมือนจะมีทางขวาคนหนึ่งครับลุงไหวป่ะลุงลุงไม่เล่นครับลุงน่าจะไม่ไหว ตัวบ้าเฮือ อย่า อ้าวเขาติด stun <laughs> เห็นไหมมันมีโอกาส 3% เวลาศัตรูเขาโจมตีเราเขาจะติด stun จากเรานะครับ เฮ้ยด้านบนน่ะ ไอ้ลุงเคลียร์เลยเดี๋ยวไปเก็บไปกันธงก่อน ทำไมมันวุ่นวายอย่างงี้เฮ้ยผมว่าผมได้ kill ว่ะ เรียบร้อยท่านี้มาพอดีนั่นแหละ ป้องเข้าไปไม่ตายว่ะโอ้ยยังถึกอ่ะ เขาถึกหรือ damage ผมไม่มีวะ หลบก่อน ไม่ ไอ้ passive เพิ่ม damage 40% น่าจะต้องเป็นธงของเราไม่น่าใช่ธงของศัตรูนะจากที่อ่านมาเนาะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อย่า กูเศร้า กูเศร้าเลยเห็นไหมฮะตัวมันทำอะไรได้ไม่มากเลยนะครับผมเป็นตัวโคล่าที่ผมมองว่าน่าจะกากที่สุดในโคล่าแล้วมั้งคิดว่า โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูตาที่2กันเลยครับผม มาครับผมตาที่2จับคู่ติดไปเรียบร้อยนะครับเราได้ด่านอาราบัตตาสเตทตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ผมบอกกับคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะก็คือถ้าเกิดคนที่อยากจะเล่นแบบนามิเจ้าสาวจริงๆเลยนะแบบโหโคตรชอบแบบคือเห็นแล้วแบบรักเลยอยากเล่นอะไรประมาณนี้นะก็คือ เหรียญ เหรียญกับพวก buff boost อะไรพวกนี้พยายามอัพให้ตัวมันสุดก่อนที่จะเอาไปเล่นนะครับไม่ใช่แบบ80 boost หนึ่งแบบผมไม่เอาไปเล่นเนี่ยอย่าหาทำเชื่อผม เลือดแค่ 6,000 เองนะตั้งต้นมาแบบ sup 125เนี่ยเลือดประมาณ 15,000 มันไม่ไหวนะครับแอบไปเล่นในแรงสูงมันไม่ไหวเนาะ แล้วก็อยากให้ระวังตัวตัวหนึ่งเอาไว้คือเลลี่นะครับผมตัวนามิเนี่ยแพ้เลลี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับเพราะว่าการตีธรรมดาของเขามัน delay เนาะทำให้เลลี่เนี่ยเขาหาจังหวะ perfect dodge ได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวนามิเป็นตัวสีเขียวอาจจะโดนเลลี่เนี่ย perfect dodge เสร็จแล้วปาดตายได้เลยไม่มีเลือดเหลือหนึ่งด้วยนะครับนี่คือข้อเสียใหญ่ๆของเขาเลยนะ ก็จังหวะ2ครับผมเข้าจังหวะ2รอให้เขาเสีย skill ให้หมดแล้วค่อยเข้าก็ได้นะอย่างเรามี boost มี boost speed เงี้ยอาจจะวิ่งเร็วกว่าคนอื่นอาจจะไปเก็บธงกลางแล้วค่อยออกมาก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะแค่นี้ผมไกด์แค่นี้พอแต่ผมไม่อยากให้คนแลกมาเล่นเลยจริงๆอันนี้ผมมาทำคลิปรีวิวเฉยๆนะครับเพื่อความบันเทิงเนาะสร้างความบันเทิงสนุกสนานโอเคไหมแต่คลิปนี้มันอาจจะไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะเพราะผมรู้สึกตึงมากเลยอะ ไม่รู้ดิ <laughs> ผมขอตั้งใจเล่นแล้วกันนะครับทุกคนโอเคสวยเพื่อน เดี๋ยวเราจะจับหมู่นะฮะ โป้เฮโซดโอ้ยตายสามโอ้ triple kill triple kill อย่าแหยมนะแหยม <laughs> ตายสามตัวคือถ้ามันเป็นตัวฟรีอะแบบไม่ใช่ตัวฟรีแบบแลกฟรีนะก็คือแบบเป็นตัวที่แบบสามารถยืนฟรีได้มันก็โอเคแบบจะเก่งแบบเมื่อกี้แต่ถ้าแบบไปเล่นใน rank สูงอะมันไม่มีใครให้เราฟรีหรอกนะครับคือเขาเห็นเราเขาเอาเราก่อนแน่นะครับเพราะเขารู้ว่าเราแรงนะครับ โอเคลูฟี่ดันมาแล้วก็สะบัดได้เลยมั้ง โอ้ยโอ้โหดูดิโอ้โหจาน เรียบร้อย อย่า ช่วยด้วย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 อุ้ยจะตายจะตาย กูตาย แม่งเอ้ยผมไม่น่า triple kill เลยแบบเขาหมั่นไส้ผมอะคือแบบเดินมาคือล็อกเป้าแหละมึงตายแน่อะไรเงี้ย โอเคตรงนั้นเป็นหนวดดำทำไมมันต่อยลมงั้นวะเพื่อน เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงฮะยืนรอดูเกมสักนิดนึงอ่ะโอเคตรงกลางเหมือนจะโดนเก็บธงปะ เก็บได้ปะ ไม่เก็บ ทำไมถึงไม่เก็บ อ้าววัดไม่โดน อ้าว <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะ โอเค perfect dodge ได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้เขาเคลียร์กันอยู่ใช่ไหมผมไปเอาแชงค์ดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ อ๋อธงกลางเหมือนจะ bug นะธงกลางน่าจะ bug เก็บธงไม่ได้นะ โอเค เอาเคโดนซันจิอยู่เอาซันจิตายครับผมเลือดเหลือหนึ่งไปจังหวะนี้ เก็บธงแล้วเขาเก็บธงแล้ว ตี หลอกไปทีนึงนั่นแหละ หลบไปแล้วสินะหลบไปแล้วสินะเพื่อนโอเคพายุมาแล้วถอยครับผมถอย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  ไหวเปล่าที่บ้านน่ะ ทำไมเสียงใครมาตีก็กอยู่เอ้าไอ้นี่มันทำไมมันเป็นอะไรเนี่ย auto click เหรอ rank S ลบนี่นะมี auto click ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวโดนเฮ้ยพายุพายุ โอเคอะไหนๆก็ไหนๆแล้ว หยิบกูขอหยิบมาเล่นหน่อยเฮ้ยทำไมผมกากงี้วะ ลองเล่นหน่อยขอลองเล่นหน่อย นี่ 8,000 แค่นี้พอละ โอเคครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าตัวนามิเนี่ยมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับมันอยู่ในแบบว่าอยู่ในแบบเกณฑ์ที่แบบมันไม่สามารถเล่นได้นะครับมันไม่ติด tier อะไรเลยนะครับเพราะงั้นก็ดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับนี่ไงผมอยากให้ผมรีวิวเอสใช่ไหมเนี่ยผมเอารีวิวให้แล้วนะครับ <laughs> ยิงแสงไปทีเดียวพอโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันเลยครับผม โอเคครับผมตาสุดท้ายเราได้ด่านมารีนฟอร์ดนะครับ <coughs> โอเคมาเดี๋ยวเรามาส่งท้าย นามิชุดเจ้าสาวกันดีกว่าครับผมมาเดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นลองตั้งใจเล่นดูนะฮะสองตาเมื่อกี้ผมโยนไปหน่อยโทษทีครับ จ <laughs> ริงๆนะผมไม่แนะนำแล้วนะครับถ้าใครที่แบบอยากจะเล่นนามิจริงๆอ่ะก็คือแลกตัวนี้เอาไปตั้งโปรไฟล์เฉยพอนะครับส่วนถ้าจะเอาไปเล่นเนี่ยเอานามิโอยเป็นไอโอนามิวิ่งเขียวดีกว่าครับไอนามิภาควาโนะนะลองไปดูในช่องผมดูนะผมทำไว้อยู่นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะพวกนามิอะไรพวกนี้ลองไปดูนะครับโอเค ส่วนเอสนี่ก็อย่างที่บอกครับไปรอดูช่องนากุโน่นะครับเพราะว่าเอสกับคูซันเนี่ยผมไม่ทำแน่นอนนะจ๊ะตามนี้ไว้ผมได้โทรศัพท์ใหม่ก่อนแล้วกันไว้ผมแบบซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงกันนะสองตัวนั้น มาเรามาส่งท้ายนามิชุดเจ้าสาวกันดีกว่าครับจริงๆมันผมว่ามันเหมาะมากเลยนะในเกมแบบเหมือนเขาแบบเขาจงใจบอกว่าในเกมอ่ะคือ อะไรนะมันจะมีซันจิชุดแต่งงานใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีชุดแต่งงานก็คือจะเป็นนามิเว้ยผมว่าเขาจงใจวะใช่ไหม ผมว่าเจ้าของเกมอวยว่ะ จริง อ่ะ อันนี้ของเราของเพื่อนเราใช่ป่ะ ไปโถก็ skill ดักกันนึกว่ามันจะแดบมาทางนี้แม่งเอ้ยถูก ไปก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไงดีวะอ่ะตีอย่างนี้นะ ผมจะให้ดูนะครับว่าตัวนามิมันแพ้ทางไอเลลี่ยังไงครับ อ้าวมันเล่นไม่เป็นนี่ไว้เนี่ย เฮ้อเนี่ยมันแพ้อย่างนี้ไง มันแพ้สี อุ้ยหูดี perfect dodge ได้รอดไปกู อย่ามายุ่งกับฉันอย่านี่ไปไกลเลยไป ตีตีตี เนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นอ่ะเขา perfect dodge มาเราตายนะครับเมื่อกี้แต่ว่าไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นนะมันเอ๋อจังวะเลลี่ที่ผมเจอแต่ละตัวมันเอ๋อจังวะ โอ้ยคูซันมาแล้วตัว1,500อุ้ยโอ้มันมีเลือดเหลือหนึ่งนี่ว่ะตีนี่แหละโหได้ทำแล้วตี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 เข้าไปตีตีตี โคตรปวดโคตรปวดตีไม่โดนใครเลย กูตีไม่โดนใครเลยนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยหัวแตกหัวแตกไฟฟ้ากระแทกหัวแตก ไฟฟ้าและล้านโวล้านโว เดี๋ยวมันจะมาเอาเลือดโอ้โหนี่มันฉลาดนี่มันฉลาดนี่มันรู้ดีเดี๋ยวถอยไปตั้งหลักก่อนเอาผมจะเอา damage เพิ่ม แล้วก็ตีฟรี เนี่ยถ้าเกิดเลลี่เขาเล่นเป็นผมปาโง่ๆอย่างเงี้ยผมโดนเขาแดดมา perfect dodge มาฆ่าผมแล้วนะจริง ถึงปะ ไอ้ของผมหรือของเขาวะ เอาไงดีวะมีคนเก็บธงมาเดี๋ยวนะผมธงนี้ดีกว่าวะ Cooldown skill ช้าจังวะมาแล้วปะ เพื่อนเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่สายมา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 อุ้ยหลบได้ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็แบบ perfect dodge แบบดิจิตอลอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษครับ ไอ้เชี่ยลุง โอเคมา ไอ้ลุงไอ้ลุงแพ้ทางแล้วไงวะ โป้งเฮโซโอ้โหสมาธิขั้นสูงสมาธิขั้นสูงเป็นไงเรียบร้อยครับผมเน่าเป็นขี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดักดักก่อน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  perfect dodge อ้าววิ่งไม่โดนไม่โดนไม่โดนวิ่งวิ่งวิ่งตะโกนทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวข้างบ้านด่า เดี๋ยวนะผม กลับดีกว่าตัวนามิผมว่าน่าจะสู้หนวดขาวได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสีฟ้าเนาะ โอเค perfect dodge สะบัดปังเจ็บเจ็บบอกเลยเจ็บสาหัสบาดเจ็บคุณหมอเป็นคนบาดเจ็บเฮ้ยมัน perfect dodge ไปแล้ว จิ้มอุ้ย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  เฮ้ยมีคนติดช็อตป่ะไม่มันไม่ติดช็อตนี่หว่าโอ้โหยทำไมผมได้ kill วะ โอเคครับผมก็ส่งทานามิกันแบบนี้ละกันนะผมพยายามเล่นดีที่สุดได้แค่นี้จริงๆครับ ผมไม่ใช่พวกมีฝีมืออะไรมากมายนะครับผมก็ต้องทำใจนะครับ สรุปให้สั้นๆนะครับว่า อย่าหาทำ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับตัวคอนนามิที่ดีๆกว่านี้มันมีนะครับใครที่จะแลกเอาไปสะสมก็แล้วแต่แลกเอาไปทำโปรไฟล์ก็แล้วแต่แต่อย่าแลกเอาไปเล่นเลยครับผมขอละนะ จริงมันเล่นไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็ผมเอาไปทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหรือถ้าอยากเล่นก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็แล้วกันเนี่ยก็โอเคไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ